ตูมตูมตูมโคตรอลังการงานสร้างยิ่งใหญ่ตระการตาบักแตงโมกันเลยทีเดียว วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของไซโคสหรือไซโคสึยิ่งใหญ่เหลือเกินครับ ผมหมายถึงพลังของเธอนั่นเอง เธอหายไปไหนวันนี้มาพูดคุยประเด็นนี้กันด้วยนะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อน แล้วเราไปเริ่มกันเลยครับแม่ตื่นเต้นเหลือเกินคลิปที่มีไซโคสเนี่ย ไซโคสถือว่าเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เพื่อนๆถามหาถึงแม้ว่าจะเป็นฝั่งมนุษย์ประหลาดก็ตามแต่ด้วยร่างกายของเธอที่มันสุดเซ็กซี่ตระการตายิ่งใหญ่บักแตงโมก็เลยทำให้แฟนคลับหลายๆคนนั้นอยากจะเห็นหน้าเธออีกสักครั้งอยากจะให้อาจารย์มุรตะวาดและสร้างสรรค์เธอออกมาให้พวกเราได้เห็นบ่อยๆแต่หลังจากจบศึกมนุษย์ประหลาดเธอก็หายวับไปเลยครับและพวกเราก็ไม่รู้ชะตากรรมของเธอว่าเป็นอย่างไรวันนี้เรามาพูดคุยกับประเด็นนี้กันนะและก็เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะรู้ไปแล้วครับว่าไซโคสนั้นถูกจับในฉบับของอาจารย์วันแต่เนื้อหาของอาจารย์วันหรือ storyboard ที่อาจารย์วันนั้นเขียนให้อาจารย์มุรตะใหม่มันอาจจะมีการแก้ไขเล็กน้อยและบทที่จะเกิดขึ้นในฉบับภาพสวยอาจจะมีตอนพิเศษขึ้นมานะครับตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใดๆที่จะมีบทที่แตกต่างจากฉบับของอาจารย์วันตรงนี้เดี๋ยวมาไล่เรียงกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมจะอธิบายเนื้อหาของอาจารย์วันให้เพื่อนๆฟังแบบคร่าวๆก่อนเพราะผมเชื่อว่าเพื่อนๆนั้นไปดูช่องอื่นมาแล้วแล้วก็ดูการวิเคราะห์จากช่องอื่นมาแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมเองก็ดูครับช่องอื่นๆเนี่ยเรียกว่าช่องคุณภาพกันเลยทีเดียวนะช่องผมก็ช่องพูดคุยกันธรรมดานะครับอารมณ์เหมือนหาเพื่อนมาคุยเกี่ยวกับวันพันแมนเท่านั้นเองแต่ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็อยากจะคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกับผมเนาะอ่ะเราไปเริ่มพูดคุยกันถึงเนื้อหาของอาจารย์วันกันก่อนครับในตอนล่าสุดของวันพันแมนภาคใหม่เราก็จะเห็นฟุบุกิและกลุ่มวิชาร์ของเธอนั้นกำลังเดินทางไปยังที่ใดที่หนึ่งตรงนี้ก็ขอเฉลยก่อนนะครับในฉบับของอาจารย์วันเธอกำลังมุ่งหน้าเพื่อจะไปหาเพื่อนเก่าเพื่อนเก่าคนนี้ก็จะเป็นการเฉลยเช่นเดียวกันว่าเธอนั้นก็คือไซโคสนั่นเองเธอนั้นถูกจับไปขังไว้ยังคุกใต้ดินของสมาคมฮีโร่คนที่สร้างคุกใต้ดินของสมาคมฮีโร่ก็ไม่ต้องเดานะครับนั่นก็คือดรโบฟอยและคนที่จับเธอไปก็น่าจะเป็นดรโบฟอยด้วยเช่นเดียวกันหรือที่พวกเราชอบเรียกกันว่าแมเทนไนท์และในระหว่างทางที่ฟุบุกิกำลังจะเดินทางไปหาไซโคสนั้นฟุบุกิก็ได้เจอกับไซตามะเลยชักชวนให้ไซตามะนั้นเดินทางไปกับเธอด้วยความที่ฟุบุกิรู้ถึงพลังของไซตามะแล้วการที่มีไซตามะไปด้วยเวลาที่คับขันไซตามะอาจจะช่วยได้ก็ได้หรืออาจจะช่วยยับยั้งใครบางคนที่กำลังจะมาหาเธอก็ได้ในส่วนนี้ฟุบุกิได้คิดเอาไว้แล้วครับและการที่ได้มาเจอกับไซตามะเธอนั้นรู้สึกอุ่นใจอย่างแน่นอนพระเอกของเรานี่นะหลังจากที่ฟุบุกิได้มาเจอกับไซโคสก็ได้พูดคุยกันเล็กน้อยตรงนี้ยังไม่ขอเฉลยนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในบทของอาจารย์วันที่เขียน storyboard ให้กับอาจารย์มุรตะตรงนี้ต้องมารอติดตามกันอีกรอบหนึ่งนะว่าตอนต่อไปนั้นจะมีบทคำพูดอะไรบทสนทนาอะไรแต่จับใจความได้คร่าวๆว่าเป็นการพูดคุยกันด้วยเหตุผลว่าทำไมไซโคสถึงไม่เลือกเป็นฮีโร่แต่กลับเลือกฝั่งเป็นพวกมนุษย์ประหลาดมันเกิดอะไรขึ้นและความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งของไซโคสที่พวกเราจะรู้จักกันนะครับนั่นก็คือการมองเห็นอนาคตหรือดวงตาที่สามนั่นเองและในฉบับของอาจารย์วันเราก็จะได้รู้ครับว่าฟุบุกิมีความสัมพันธ์อย่างไร กับไซโคสพวกเธอทั้งสองคนเคยเป็นเพื่อนร่วมห้องกันเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันในสมัยมัธยมนั่นเองครับและในส่วนของไซโคสเองก็อยู่ในกลุ่มของฟุบุกิมาก่อนนะเธอเป็นรองประธานกันเลยทีเดียวส่วนฟุบุกิเป็นประธานแต่ด้วยเหตุผลนั่นแหละครับเหตุผลที่เธอสามารถมองเห็นอนาคตได้เธอเลยตัดสินใจเข้าร่วมกับฝั่งมนุษย์ประหลาดแต่ก็ยังไม่มีการเฉลยใดๆนะในฉบับของอาจารย์วันว่าเหตุผลของเธอนั้นคืออะไรกันแน่ตรงนี้ก็ต้องมาคาดเดากันนะครับแต่ไม่ทันที่จะพูดคุยกันจบทัตสึมากิคู่แค้นเก่าของไซโคสก็มาเธอนั้นตั้งใจที่จะมาล้างแค้นที่ไซโคสทำกับเธอไว้อย่างเจ็บแสบเธอจะมาล้างแค้นแบบสะสมกันเลยทีเดียวแต่ฟุบุกิก็ไม่ยอมนะครับเพราะว่าด้วยความที่เป็นเพื่อนของเธอก็ไม่ต้องการให้พี่สาวของเธอนั้นจัดการกับไซโคสฟุบุกิใช้ฝีมือของตัวเองปกป้องเพื่อนเก่าของเธอจากพี่สาวของเธอนั่นเองครับเออพูดไปพูดมาผมก็เริ่มงงแล้วนะแต่ด้วยฝีมือของฟุบุกิก็ไม่สามารถต้านทานพลังของทัตสึมากิได้อย่างแน่นอนทอร์นาโดแห่งความน่าสะพรึงกลัวฮีโร่คลาส S ลำดับที่สองแสงยานุภาพของสมาคมฮีโร่กันเลยนะคงไม่มีฮีโร่หน้าไหนที่สามารถยับยั้งพลังของเธอได้หรอกนะครับแต่เหตุการณ์ที่กำลังจะเลวร้ายไปมากกว่านี้คนหน้าเออเออหัวเหม่งเหม่งเปล่งประกายก็มาจับมือของทัตสึมากิเอาไว้และหลังจากนั้นก็ได้ต่อสู้กันเล็กน้อยนะแต่ด้วยความเสียหายที่คนหัวเหม่งเหม่งเปล่งประกายได้วิเคราะห์เอาไว้แล้วว่าการต่อสู้ณบริเวณนั้นอาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับบ้านเรือนหรือผู้คนก็ได้คนหัวเหม่งๆคนนั้นก็โอบกอดทัตสึมากิเอาไว้และพาเธอไปทำข้างนอกครับเอาเป็นว่าตัดจบเพียงเท่านี้นะเรามาพูดคุยเกี่ยวกับบทใหม่ที่น่าจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับไซโคสกันดีกว่าส่วนคนหัวไม่เม่งเปล่งประกายนั้นเป็นใครตรงนี้ผมก็ยังไม่เฉลยนะครับให้เพื่อนๆนั้นไปเดากันเองแน่นอนวันพันแมนจะมีอยู่สองฉบับฉบับแรกคือฉบับของอาจารย์วันที่อาจารย์วันแต่งเองและก็วาดเองฉบับที่สองนั่นคือฉบับของอาจารย์มุรตะที่อาจารย์วันเป็นผู้แต่งเขียน storyboard ให้อาจารย์มุรตะสร้างสรรค์และวาดมันออกมาได้อย่างสวยงามครับซึ่งเนื้อหาของ storyboard ที่อาจารย์วันวาดให้อาจารย์มุรตะในช่วงหลังๆก็จะมีการขยายเนื้อเรื่องเชื่อมโยงเหตุการณ์ให้สมเหตุสมผลมากขึ้นในส่วนนี้ก็เลยทำให้วันพันแมนในฉบับของภาพสวยอาจารย์มุรตะนั้นดูสนุกยิ่งขึ้นนั่นเองครับจุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งของฉบับอาจารย์วันฟุบุกิได้ปะทะกับไซโคสในระหว่างศึกมนุษย์ประหลาดและก็เป็นฟุบุกิเองที่ใช้พลังจิตรูปแบบใหม่จัดการกับไซโคสได้ตรงนี้ผมแอบคิดอยู่ในใจและเพื่อนๆหลายๆคนก็คิดในใจเช่นเดียวกันครับว่ามันดูไม่สมเหตุสมผลเลยฟุบุกิเป็นแค่ฮีโร่คลาส B ลำดับที่หนึ่งถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะบอกว่าฟุบุกิสามารถเป็นฮีโร่คลาส A ได้แต่ผมก็เชื่อว่าพลังของเธอนั้นไม่สามารถเป็นฮีโร่คลาส S ได้ประมาณนี้นะเข้าใจตรงกันใช่ปะมันก็เลยทำให้ผมและแฟนคลับหลายๆคนนั้นรู้สึกแปลกใจเหลือเกินที่เธอนั้นสามารถต่อกรกับไซโคสได้ไซโคสซึ่งเป็นหนึ่งในผู้บริหารของสมาคมมนุษย์ประหลาดและเป็นภัยพิบัติระดับมังกรได้ตรงนี้มันก็แปลกเกินไปครับมันดูไม่สมเหตุสมผลเลยในเรื่องของพลังที่มันแตกต่างกันระหว่างทั้งสองคนณตอนนั้นครับแต่ในฉบับภาพสวยถูกตัดออกไปนะครับการต่อสู้นี้ไม่มีและผมเชื่อว่า ถ้าหากจะมีการต่อสู้แบบนี้ หรือการต่อสู้ที่โชว์พลังของฟุบุกิที่สามารถต่อสู้กับไซโคสได้ก็น่าจะเป็นตอนที่จะถึงนี้แหละครับด้วยเหตุผลที่ว่าพลังของไซโคสน่าจะอ่อนแรงลงมากและก็จะทำให้การต่อสู้ระหว่างไซโคสกับฟุบุกินั้นดูสูสีขึ้นครับจากพลังที่มันลดลงและก็ความสามารถของฟุบุกิที่มันเพิ่มขึ้นดูสมเหตุสมผลมากกว่าเดิมครับถ้าหากจะเอาการต่อสู้นี้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งการต่อสู้ที่โชว์ความสามารถในการพลิกแพลงพลังจิตของฟุบุกิที่รักของผมเองครับและอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจอาจจะทำให้ไซโคสรักไซตามะขึ้นมาก็ได้หรืออาจจะปลื้มตัวของไซตามะถ้าหากเธอยังมีสติอยู่นะในช่วงเวลาที่ทัตสึมากิกับฟุบุกิได้ต่อสู้กันได้มีวัตถุบางอย่างพุ่งตรงไปหาไซโคสและไซตามะเองครับที่เป็นคนไปช่วยเหลือด้วยความเร็วอย่างมหาศาลของไซตามะแลกมากับการที่รองเท้าของไซตามะเกิบแตะของไซตามะนั้นมันขาดรองเท้าแตะนะบ้านผมเรียกเกิบเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะไม่สนใจใช่ไหมครับในฉบับของอาจารย์วันตัวผมเองก็ไม่ได้สนใจนะแต่เพื่อนๆคิดดูดีๆคิดอะไรออกไหมถ้าหากเป็นฉบับของอาจารย์มูรตะที่สร้างสรรค์ไซโคตออกมาบิ๊กบึ้มตะการตาบักแตงโมขนาดนั้นฉากนั้นมันจะ ขนาดไหนอะคิดดูผมเนี่ยมโนภาพของไซโคที่อยู่ในอ้อมแขนของไซตามะแม่แม่มันฟินนะ แล้วอาจารย์มูรตะเป็นคนยังไงพวกเราก็รู้แล้วคิดดูในฉบับของอาจารย์วันเสื้อผ้าของไซโคสนั้นมันขาดหลุดลุ่ยกันเลยทีเดียวนะแต่พวกเราก็ไม่ได้ดูเซ็กซี่อย่างใดเลยเพราะอาจารย์วันนั้นวาดไม่สวยแต่ถ้าหากอยู่ในมือของอาจารย์มูรตะขึ้นมาฉากนั้นเสื้อผ้าให้ขาดหลุดลุ่ยคิดดู คิดดูเพื่อนๆบวกกับการมโนที่สุดยอดสร้างสรรค์ศิลปะของพวกเราที่มโนอยู่ในหัวแล้วมันจะเป็นภาพที่สุดยอดขนาดไหนคิดดูก็เอาเป็นว่าพวกเรามาเฝ้ารอคอยกันนะว่าตอนใหม่ที่จะออกมาในฉบับภาพสวยนั้นจะมีความแตกต่างจากฉบับของอาจารย์วันมากน้อยแค่ไหน storyboard ที่อาจารย์วันวาดให้อาจารย์มูรตะนั้นจะมีเนื้อเรื่องที่แตกแขนงหรือแยกออกไปมากน้อยเพียงใดมีเนื้อหาที่ทำให้พวกเราเข้าใจอะไรบางอย่างหรือบางประเด็นที่พวกเราสงสัยมากขึ้นเพียงใดตรงนี้ก็มารอติดตามกันนะครับถ้าหากเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมพูดคุยกันถามกันว่าอยากจะรู้ประเด็นไหนบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จะจบคลิปนี้ร่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับที่ เอ อาร์ Sport รักทุกคนรักมากๆและวันนี้สวัสดีครับยิ่งใหญ่บักแตงโมบิ๊กบึ้มตะการตา